คริสตศตวรรษที่ 6 ที่เวียดนามตอนเหนือ ลีนามเดผู้นำเชื้อสายหลวยเย่ก่อกบฏขับไล่อำนาจราชวงศ์เหลียงจากดินแดนเจียวจื่อและสถาปนารัฐวันส่วนในปีคริสตศักราช 544 แต่ในปีคริสตศักราช 602 ราชวงศ์สุยส่งแม่ทัพหลิวฟางมาปราบและยึดครองเวียดนามตอนเหนือคืนความวุ่นวายในจีนที่ยืดเยื้อตั้งแต่ปลายราชวงศ์ฮั่นจนถึงการรวมแผ่นดินโดยราชวงศ์สุยได้ก่อให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์นอกอำนาจรัฐเช่นกลุ่มคนพูดภาษาไทยในช่วงเวลานี้ภาษาไทยแตกเป็น3สาขาคือสาขาไทยเหนือเช่นไทยย้อปู้อีสาขาไทยกลางเช่นจ้วงนุงไต่และสาขาไทยตะวันตกเฉียงใต้เช่นไทยลาวเป็นต้นชาวไทยเริ่มแยกตัวจากกลุ่มจ้วงนุงและไต่โดยมีแม่น้ำแดงเป็นเส้นแบ่งวัฒนธรรมทางเหนือกลุ่มจ้วงนุงค่อยๆถูกกลืนโดยวัฒนธรรมจีนขณะที่ทางใต้นั้นชาวไทยและลาวบางส่วนอพยพสู่พื้นที่นอกอำนาจจีนเช่นลุ่มน้ำโขงและเขตภูเขาตอนในของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 6 ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีและตำนานท้องถิ่นที่บ่งชี้ถึงการตั้งถิ่นฐานของชาวไทยจากตอนใต้ของยุนนานสู่ลุ่มแม่น้ำดำซึ่งเป็นบรรพชนของชาวไทยดำไทยขาวและไทยแดงโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองแถนแหล่งกำเนิดของ 12 จุไทยสหพันธรัฐเมืองไทยที่ปกครองตนเองบริเวณลุ่มแม่น้ำดำใกล้ชายแดนลาวเวียดนามจีน